ซึ่งในขณะนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นะครับที่บริจาคและก็นิมนต์พระสงฆ์นางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ความเคารพ ท่านได้ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยพุทธัสสะ อิมินาสกาภะคะวันตังอภิวาเทมิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงรัตนทายา ติเตวิสุงวิสุงรัตนทาย สัมพุทธัสสะ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตาเวรมณีสิกขาปะทัง
ได้มาทำบุญตักบาตร ในวันขึ้นปีใหม่ เพื่ออิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพโต ยะถา
เมืองน่าเที่ยว เมืองสีเขียว เมืองที่มีความสุขสงบอย่างยั่งยืนนะครับ
สาธุนะครับขอขอบคุณท่านผู้ ครับวันนี้หลวงพ่อ10 รูปมี3 สาย กับเจ้าที่เทศบาลจัดแถวด้วยนะครับจัดแถวพระสงฆ์ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ในขณะนี้ พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลประชาชนชาวจังหวัดนครนายก โดยเฉพาะท่าน สมเด็จ พระการเป็นโอกาสก็ถือว่าเป็น ติดตามตรงตัวเราในขณะที่การที่ผ่านมา ความทุกข์มา เราก็ไม่กังวล แล้วก็วันนี้เป็น ที่ 1 มกราคมปีพุทธศักราช 2569 นะครับเราก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นการที่ สุขภาพร่างกาย นะครับเมื่อเรามีจิตใจดีสุขภาพเทศบาลเมืองนครนายก ในปีพุทธศักราช 2569 วันตลอดไป นะครับก็คือตลอดปี 2560 ก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับตั้งแต่เวลา8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา
14 ลูกครับ 14 ลูก 14 ลูกไม่พอไม่เป็นไร
เลี้ยวสิ